สวัสดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง คลิปนี้ก็ หลังจากหนุ่มภูลังกากลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้มาทำงานแล้ว ช่วงเมื่อกี้ก็ภารกิจหลายก็เลยบ่ได้ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลาก็ส่วนมากก็เฮ็ดคลิป ขึ้นถ้ำนาคาพี่น้องเมียบ้านก็ได้ยุ่งยากหลายอย่างเลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปอีหลา คลิปนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องถ่ายไว้หลายก็สิเอาคลิปย้อนหลังพี่น้อง คลิปก่อนๆก็เป็นบรรยากาศขึ้นถ้ำเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิเป็นบรรยากาศลงพี่น้อง สิเป็นจั่งใดก็ บ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องไปบรรยากาศหนุ่มภูลังกาลงถ้ำนาคา ขาลงเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจั่งใดไป ชมคลิปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คุณหน้าผาพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศ หน้าผา บรรยากาศตอนลง ขาลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้หมากับเจียงพ่อหมาพี่น้องคุณหมา สุดยอดเลย โอ้หมองนี่ใครเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ปวดขาได้บัด โอ้มาเร็วเถอะเด็กน้อย นำบ่ทันเลยบัดที่นี่ เด็กน้อยเร็วครับ โอ้คือพากันเร็วคักแท้ โอ้ย พากันเร็วแท้ หาผู้เฒ่าเนี่ย ปุ่นหลวงพ่อเพิ่นก็มาขึ้นคือกัน โอ้หมาแห่งเรียนเก่งบ่พี่น้องเพิ่นหมาแห่งเก่งก็คนอีก โอ้ เก่งคักหมานี่คล่องคัก เอาหลวงพ่อไป พักอยู่เทิงหุ่นบ่ครับ
บ่ล่ะครับ ผมก็มาเที่ยวคือกันครับ
มาเที่ยวคือกันบ่โอ้นึกว่าเป็นพักอยู่เทิงหุ่น ขึ้นค่ำเป็นสนอง โคตรเนาะโอ้สุดยอดอีหลี หลวงพ่อเพิ่นก็มาเที่ยวคือกันพี่น้อง สายเดียวเลยเพิ่นก็ได้หลวงพ่อเพิ่นก็ได้ โอ้ปวดขาดิพี่น้องลงหลายขันเลยก็ได้ กำลังขาต้องกำลังขาดีๆ ขึ้นบันไดนี่ลงบันไดนี่กำลังขาเป็นหลักเลยอะ โอ้ปวดโพ ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องใกล้สิฮอด พื้นบาดาลแล้ว ในที่สุดเราก็สำเร็จ อีกบ่โดนบ่โดน
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วอีกบ่โดนบ่โดน แต่คนที่จะขึ้นก็สามารถเปลี่ยนใจได้
เปลี่ยนไหมนาย
เปลี่ยนใจไหม
เอาหมวกมาข้างหลังไหม
มาทั้งทีต้องจัดหนักต้องให้มัน ยังไงต้องเอาให้สุดๆไปเลย อันนี้ก็วัดใจเจ้าของกันว่าสิบ่รอดก็รอดเสยเว้ย โอ้สุดยอดอีหลี แสดงว่าเจ้าของก็ยังมีไฟอยู่เนาะพี่น้อง
เขาก็สิมีปลาเขาอีก
นี่แหละมันจังหวะมันทีๆนี่แหละมันผิดจังหวะมันสิขาพลิกขาแพงไป ผู้ลงผิดจังหวะก็สิก้าวเลยก้าวข้ามไป แปลกๆเราเด้ขาอ่อน บางเที่ยคนมันขึ้นหลายมันเมขามันลอยเนาะก้าวไปขาอ่อนไปแล้วลงสิก็ล้มเลยเด้คนน่ะ
นั่นแหละ แล้วก็เล็กบัด
มันย่างหลายคือเจ้าเฮาย่างสิมันยังขาลอยเนาะนี่แม่
ยางขึ้นธรรมดาบ่เท่าใด
ย่างไปแล้วขามันสิลอยแล้วมันก็ล้มเป๊ะลงมันก็ล้มไปเลยเด้ คนแบบผู้อ้วนอยู่แล้วนะ
คนกูอ้วนเนาะ
คนตัวใหญ่อยู่แล้วบัดทีนี้
อันที่เพิ่นเจ็บขาน่ะบ่ ขาแล้วพลิกแล้ว
ล้มบ่ได้จังหวะมันเขียวซะล้มใส่เหล็กเนาะ มันล้มใส่กองทรายล้มใส่เหล็กคักๆเนาะ
คุณน้องไหนถึงชื่อแล้วเจ้า คุณน้องไหนเขาดูวัน
โอ้ช่วงนี้ก็บันไดหลายขึ้นตัวนี้เนาะ
ผมฮอดข้างล่างพุ่นแล้ว
ช่วง
วัดใจ
วัดใจพี่น้องในช่วงนี้ก็คือ สาวเดียวก็คือฮอดพื้นเลย คือ สำเร็จเลยคันลงไปฮอดสุดบันไดนี้ก็คือสำเร็จแล้ว
ไก่เที่ยวแต่ว่าก็ยังค่อยปวดหลังแข้งเนาะ
ของแท้เนาะ
ลงหมดแรงก็กินบ่หมดแล้ว ใจอยากมาเด้อ
มื้อแลงก็สลองตัว
ฉลองตัว
สลองตัว สลองก็สิแล่นลี้ไผลี้มันบุแล้ว
ฉลอง บ่สิบ่ฉลอง
บ่ได้เปลี่ยนละลบไผลี้ไผลี้มันเด้อ ตัวไผตัวมันตัว ไปทางขวาบักละให้เพิ่นขึ้นซ้ายเฮา
ยอดเลย
สั้นสิก้าวผิด โอ้ยโผดเนาะ ปาดคำบัดนี้เขาเจ้าก็ขึ้นเนาะ
ไปสองรอบผู้ชายจากข้างล่าง
โอ้ขันฮอดบ่ายโมงบ่ายสองแล้วผู้ขาบ่ขึ้นเด้อ
บ่ขึ้นแล้ว อันนี้เขาค่ากากพยาบาล
อืม ขึ้นช่วงคันเฮาขึ้นช่วงค่ำนี่มันต้องทำเวลานะมันต้องฟ้าวๆจังหน่อย
คอยรถดูคอยเด้อคอยเด้อ
ว่ายมันไทบ้านใดอันนี้ไหม เอา ลูกค้าไปทางไหนแล้ว เมีย
บ่ได้เลยบ่
มันสิบ่ลงกันซะบ่ประเทศนี้
บัวเพิ่นถ่ายรูปเอาเลยบอกแผนที่กันเรียบร้อยแล้ว
เออ เป็นหยังล่ะ หนักบ่
แค่นั้นกินแล้วก็
เอามาขายเฮือมาหยังไดนี่
เอามาขาย
มาขายบ่
นักท่องเที่ยวเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ขายขวดจักบาทประเทศนี้ มีเงิน
ใจเพิ่นสิให้
อันสปอนเซอร์เจ้าขวัญ สปอนเซอร์
เนาะ
เรียกของเฮาก็มีเฮาก็เอาให้เบิ่ง อันยังแข็งอยู่นี่
มันยังบ่สปอนเซอร์
เริ่มเมื่อย
มันยังบ่สปอนเซอร์ เออเอาไปเลย20 บาทนี่
เอา
โอ้ยเบิด20สุดท้ายพอดี เบิดอีหลีเด้อแปลเว้ย สำเร็จแล้วพี่น้อง ภารกิจสำเร็จพี่น้องขึ้นถ้ำนาคาขอพรหลวงปู่ขอโชคขอลาภน้ำปู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องภารกิจสำเร็จแล้ว ต่อไปนี้ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุ